อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
จูดเบลเซ็นสัญญาอาชีพกับเชลซี จูดเบลดาวรุ่งลูกครึ่งไทยอังกฤษของเชลซีโพสต์อินสตาแกรมเผยว่าเขาได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับทางต้นสังกัดเรียบร้อยแล้ว ดาวรุ่งที่เพิ่งอายุครบ 17 ปีเมื่อวานที่ผ่านมาสร้างผลงานได้น่าประทับใจจากการเลื่อนมาเล่นกับทีมชุด U18 ของทัพเชลซีในฤดูกาลนี้โดยกดไป 11 ประตูจากการลงสนาม 9 นัดในพรีเมียร์ลีกชุด U18 ปี และอีก 1 ประตูในเกมพรีเมียร์ลีก 2 นอกจากนี้ยังเคยกดคนเดียว 4 ประตูมาแล้วในเกม FA ยุทธคัพอีกด้วย ล่าสุดจูดเบลได้โพสต์ผ่าน IG ของเขาว่าได้ตกลงเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับเชลซีแล้วหลังได้มาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ก่อนเกมที่ถล่มมอร์แคมป์ 4-0 เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมมีความสุขมากที่ได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับเชลซี ผมคงต้องมุ่งมั่นทำงานหนักต่อไป จูดเบลเผย ชนาธิปเล่า1 ปีกับกวินที่ซัปโปโร ชนาธิปสงกสินกองกลางทีมชาติไทยเผยความในใจถึงกวินธรรมสัจจานันท์ตลอดเวลา1 ปีที่ร่วมงานกันในถิ่นคอนซาโดเรซัปโปโลพร้อมมองว่าแข้งรุ่นพี่ไม่เคยล้มเหลวบนเส้นทางลูกหนัง มือกาววัย 30 ปีมีช่วงเวลาที่ไม่ดีนักในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาหลังจากไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามให้กับ OS ลูเวนต้นสังกัดในลีกเบลเยียม ขณะเดียวกันเมื่อถูกปล่อยให้กับคอนซาโดเรซัปโปโลยืมใช้งานในฤดูกาล 2020 กลับได้ลงเฝ้าเสาในฟุตบอลถ้วยเพียง 2 รายการเท่านั้น ก่อนที่ล่าสุดจะเดินทางกลับไปสู้ที่ OS ลูเวนอีกครั้งหลังการเจรจากับทีมในไทยลีกล่มในวันสุดท้ายของตลาดเลก 2 อยากจะเล่าให้คนอื่นที่อาจจะไม่รู้ว่าการได้อยู่กับพี่ตอง1 ปีเป็นยังไงบ้าง พี่ตองเป็นคนที่มีวินัยขยันอดทนใจเย็นสุภาพเรียบร้อย ปกติตอนทีมชาติพี่ตองจะสนิทกับตั้มและเก่งจะอยู่ด้วยกันตลอดแต่ผมก็สนิทเพราะผมสนิทไปทั่ว พี่ตองเป็นคนค่อนข้างเก็บตัวชอบอยู่คนเดียวคงอาจจะรำคาญผม พี่ตองชอบการออกกำลังกายมากขนาดวันหยุดก็จะถามพี่ทิว่าพี่ทิผมไปห้องยิมได้ไหมซึ่งพี่ตองบอกว่าวันไหนไม่ได้เล่นก็จะรู้สึกหงุดหงิด เวลาว่างพี่ตองจะชอบเล่นกีตาร์อ่านหนังสือชอบเรียนรู้ตลอดเวลาเป็นคนไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่เวลากินข้าวก็จะหลีกเลี่ยงเนื้อจะกินผักเป็นพิเศษ หน้าที่ผมเองก็จะชอบชวนแกคุยแกล้งแกบ้าง แกชอบชวนผมไปกินข้าวห้องแกแต่ผมไม่ค่อยไปเพราะผมไม่ค่อยกินผัก ปกติแล้ววันหยุดผมมักจะไม่ค่อยชอบออกไปไหนนอกจากไปร้านกาแฟ แต่พอมีพี่แกมาพี่ที่กับผมก็จะพาไปสถานที่ท่องเที่ยวบางทีแกก็ไปเองแกชอบถ่ายรูป ตลอด1ปีที่ผ่านมาได้เห็นความเป็นมืออาชีพจริงๆปกติพี่ตองจะเรียกผมว่าลิงน้อย ตอนนี้เรียกผมว่าชนา ตอนนี้คิดอะไรไม่ออกก็เขียนไป พี่ตองมีแต่ข้อดีที่สำคัญคือกตัญญูผมแค่จะมาบอกว่าโชคดีครับพี่ไม่เคยล้มเหลวมีแต่กำไรสุดยอดแล้วคิงคองบินได้ สำหรับกวินธรรมสัจจานันท์เตรียมเดินทางกลับเบลเยียมเพื่อลุ้นลงเฝ้าเสาในศึกจูบิแลลีกกับ OS ลูเวนโดยยังเหลือสัญญาอีก2ปีด้วยกัน เจนรบสำเภาดีกองหน้าจากบีจีปทุมยูไนเต็ดจ่าฝูงไทยลีกเผยความรู้สึกถึงการเสริมทัพของทีมในตลาดที่ผ่านมาว่า เป็นการเติมเต็มทีมให้แข็งแกร่งพร้อมย้ำว่าไม่กดดันในการเล่นร่วมกับเดียโก้หลุยส์ซานโตและธีรศิลป์แดงดา2กองหน้าคนใหม่ของทีม โดยดาวยิงทีมชาติไทยกล่าวถึงการเสริมทัพของบีจีปทุมว่าการเสริมทัพในช่วงตลาดรอบที่ผ่านมาถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของทีมไม่ว่าจะเป็นมิกกี้ปฐมพล เดียโก้หลุยส์ซานโตและก็พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา เพราะทั้ง3คือผู้เล่นมีคุณภาพ และจะเข้ามาเติมเต็มให้ทีมแข็งแกร่งยิ่งขึ้น นอกจากนี้ดาวเตะวัย 25 ปีก็กล่าวถึงความรู้สึกของการย้ายเข้ามาของเดียโก้หลุยส์ซานโตและธีรศิลป์แดงดา ผมไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรเพราะทางเดียโก้และพี่มุ้ยก็คือกองหน้าระดับท็อปของไทยลีก การเข้ามาของทั้งคู่จะสร้างความแตกต่างให้กับทีมอย่างแน่นอน ผมเองก็พร้อมที่จะได้ทำงานร่วมกับทั้งสองคน ซึ่งส่วนตัวเองก็มองว่านี่คือโอกาสที่จะได้เก็บเกี่ยวและเรียนรู้สิ่งที่ดีจากพี่ๆทั้งสอง ท่ามกลางการแพร่ระบาดระลอก 2 ของเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทย ขณะที่ทั่วโลกก็ยังได้รับผลกระทบอย่างโหดร้ายจากเชื้อร้ายโรคนี้ ดูเหมือนจะมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นกับสังคมวงการลูกหนังบ้านเรา ที่ฟุตบอลลีกฤดูกาล 2020 มีอันต้องหยุดพักอีกครั้ง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 หลังจากเมื่อเดือนมีนาคม 2563 ที่ผ่านมา เกิดการระบาดรอบแรกในไทย ฟุตบอลลีกไทยก็โดนหางเลข พักเบรกยาวราวๆ 6 เดือนมาแล้ว กลับมาเตะใหม่ตั้งแต่กันยา 2563 ต่ออีกประมาณ 11-12 นัดก็ต้องหยุดชะงักอีกครั้ง หลังภาครัฐโดยสบค ออกมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดที่รุนแรงกว่าครั้งแรกที่ทำให้ขณะนี้ในไทยมีผู้ติดเชื้อทะลุ 10,000 กว่าคนไปแล้ว แม้ล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลจะประกาศว่าจะพักเบรกราวๆ 1 เดือนและเตรียมชงเรื่องไปยังสบค ขอกลับมาเตะก่อนกำหนดแบบปิด แต่ทว่าเสียงจากกระทรวงสาธารณสุขที่ออกมาต้องการให้การแข่งขันหยุดพักอย่างน้อยๆ 2 เดือนคือมกราและกุมภาและจะกลับมาเตะกันอีกทีก็มีนาด้วยเงื่อนไขที่ว่าการระบาดทุเลาและจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงจากวันละหลักร้อยเหลือหลักสิบหรือไม่มีใครติดเลย ความกังวลของเหล่าคนทำทีมก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายที่ต้องเดินอย่างต่อเนื่อง จริงอยู่ว่าหากไม่มีการระบาดแต่ละทีมก็มีโปรแกรมซ้อมและเตะซึ่งแน่นอนว่าจะต้องจ่ายเงินเดือนบุคลากรในทีมอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เป็นความกังวลของคนทำทีมก็คือหากกลับมาเตะในเดือนมีนาคมกว่าจะจบก็ต้องลากยาวถึงพฤษภาคมเป็นอย่างน้อยนั่นหมายถึงทีมต้องมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาอีก อีกทั้งเงินสนับสนุนปกติทีมไทยลีกจะได้รับทีมละ20ล้านบาท ไทยลีก2ทีมละ3ล้านบาท จนถึงขณะนี้เพิ่งได้รับมางวดเดียว ได้ยินแว่วมาว่าขณะนี้มี2กระแสออกมาคือแข่งต่อไปจนจบฤดูกาลไม่ว่าจะจบตอนไหนก็ตามแต่ อีกกระแสก็คือมีหลายๆทีมต้องการให้สมาคมฟุตบอลตัดจบการแข่งขันไปเลยในฤดูกาลนี้ไม่ต้องแข่งขันต่อ ทีมในไทยลีก1ที่ได้โควต้าไปเล่น AFC Champions League ฤดูกาล 2021 ที่พิจารณาจากอันดับ 1-4 ของเลกแรกไทยลีกก็ยึดตามนั้นไป ไม่มีทีมตกชั้นจากไทยลีกลงไปเล่นไทยลีก 2 นั่นทำให้ทีมในไทยลีก 1 ฤดูกาล 2020 จะอยู่กันครบ 16 ทีม แล้วนำอันดับ 1-2 ของไทยลีก 2 ขึ้นชั้นมาเล่นรวมเป็น 18 ทีม ขณะที่ทีมในไทยลีก 3 ก็จะมีการเล่นรอบแชมเปี้ยนส์ลีกกันเพื่อหา 2 ทีมขึ้นมาเล่นไทยลีก 2 ฤดูกาล 2021 นี่เป็นแค่แนวทางที่ได้ยินมาจากบางทีมที่เสนอกัน การตัดจบฤดูกาล 2020 ไปเลย แล้วฤดูกาล 2021 เริ่มออกสตาร์ทราวๆเดือนมีนาคม 2564 หากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย สมาคมกีฬาฟุตบอลจะว่าอย่างไรกับแนวคิดดังกล่าว โดยสิ่งที่ทำได้คือเรียกตัวแทนที่มีอำนาจตัดสินใจกับอนาคตทีมมาโหวตกันแบบลับๆว่าจะตัดจบหรือเล่นต่อ หากทำและมีประโยชน์และทีมส่วนใหญ่ที่ร่วมสหกรรมฟุตบอลลีกอยู่ขณะนี้เห็นดีเห็นงามด้วย ก็น่าจะเป็นทางออกอีกแนวทางในยามที่ทุกทีมต้องเผชิญกับความยากลำบากเหมือนๆกัน แถมสภาพเศรษฐกิจก็กระอักเลือดอยู่ขณะนี้อีกด้วย สมาคมฟุตบอลจะว่าอย่างไรเท่านั้นเอง ทั้งนี้สมาคมฟุตบอลคงต้องไปหารือกับผู้ถือลิขสิทธิ์ไทยลีก แนวทางนี้จะเป็นไปได้หรือไม่